สวัสดีครับพี่น้อง เช้าก็มารอเบิ่งแปลงอ้อยนะครับ อ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี 50 นะครับ นี่ปลูกไว้ทำพันธุ์นะครับ คั้นน้ำขายว่าซั่น แตกกอขึ้นไปซุมื้อนะครับ การแตกกอ ครับ มาเบิ่งบักอึนำนะครับ ฟักทองปลูกแซมไว้นะครับ กำลังงาม กำลังเป็นดอกเป็นหมากนะครับ มื้อนี้ก็สิมาผสมเกสรให้นะครับ ปกติก็มาผสมซุมื้อแหละครับ ได้เป็นดอกก็ผสมไว้ ให้เบิ่งข้อแตกต่างกันนะครับ อันที่ผสมกับบ่ได้ผสม ดอกกำลังหลายนะครับ ออกดอกเหลืองเต็มเลย เบิ่งดอกหมากที่ผสมนะครับ ผสมเกสรไว้ นะครับ เริ่มเหลี่ยมแล้วครับ หน่วยใหญ่เติบ มาผสม นี่หน่วยที่บ่ได้ผสมนะครับ บ่ได้ผสมเกสร หวายไปแล้วครับ หน่วยเดียว บ่ได้ผสม ปิดทิ่มเลยนะครับ ผสมดอกนี่นะ จิ้มจิ้มลงไปเลยครับ กำลังใหญ่ กำลังเหลี่ยมพี่น้อง ปลูกแซมป่าอ้อยไว้ ลูกนี้กำลังเหลี่ยม ส่ำนี้ยังบ่ทันได้มั่นใจปานใดว่าสิรอดเด้อพี่น้อง ขนาดว่าใหญ่กว่านี้ก็ยังวายไปแล้วก็มี ต้องรอเบิ่งกันไปเรื่อยๆ นะครับ อาจสิติดอยู่ดอกครับ แต่หน่วยกำลังงาม ก็หยอดไว้บ่หลายดอกเนาะ พอได้กินนะครับ เพราะว่าได้ซื้อเขา ประหยัดต้นทุนไปอีก เดี๋ยวคงสิจบคลิปไปเพียงส่ำนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามให้นำนะครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ